ครับผมนายสุภโชคนันทน้อยนะครับ วันนี้มาแนะนำ แหล่งเรียนรู้ประจำตำบลส้านนะครับ โดยจะมีบ้านหนังสือชุมชน และก็ศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลส้านนะครับ โดยสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ที่สามารถเรียนรู้ได้หลาย ๆ ด้านนะครับ ที่บ้าน ท่านผู้ใหญ่ถนอมศักดิ์ทิพย์ลุยครับ
สวัสดีครับ ผมนายถนอมศักดิ์ทิพย์ลุยเป็นเจ้าของบ้านเป็นบ้านหนังสือชุมชน บ้านส้านเหนืออำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับผม ครับในการจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชนนะครับ เริ่มแรก ก็คือ ครอบครัวผมมีหนังสือเก่า ลูกๆที่เรียนจบไปแล้ว แล้วก็มีลูกหลานบ้านซ่านเหนือนี่มาอ่านหนังสือ ต่างๆ เช่น มาทำรายงาน กิจกรรมของโรงเรียน จะมีโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ โรงเรียนสา แล้วหลังจากนั้นมาทางกศน.อำเภอเวียงสา ก็ได้มาสนับสนุนจัดตั้งเป็นบ้านหนังสือชุมชนนะครับ พร้อมกับสนับสนุนงบประมาณหนังสือต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ ในส่วนหนึ่งกับผมเองก็ได้ติดตั้งอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ เยาวชนได้เป็นแหล่งเรียนรู้ค้นหาความรู้ จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ติดตั้งกันมาเรื่อยๆ ทีแรกก็มีบ้านหนังสือที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน ตั้งอยู่ที่หน้าวัดนาซ่าน หลังจากนั้นก็ย้ายมารวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียวเป็นบ้านหนังสือชุมชนของบ้านซ่านเหนือนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากกศน.อำเภอเวียงสามาสนับสนุนทางวิชาการต่างๆครับผม ครับสำหรับแนวทางการดำเนินงานนะครับกระผมก็ได้เปิดรับบริจาคหนังสือจาก ส่วนต่างๆ จากภาคเอกชนและส่วนราชการ อีกส่วนหนึ่งผมมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ไปประชุมหรือไปอบรม ของส่วนราชการต่างๆ ก็จะได้สื่อกลับมา เพื่อมาเผยแพร่ในชุมชนนะครับ สำหรับการประกอบด้านอาชีพต่างๆดำเนินการแนวทางตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งในจะเป็นบ้านหนังสือชุมชนแล้ว ทางกศน.ที่สนับสนุนวิชาการต่างๆสื่อต่างๆก็ได้ มาให้พี่น้องชาวบ้านที่สนใจ ในเรื่องด้านอาชีพตัวนะครับบ่ว่าจะเป็นการปลูกผักการเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในศูนย์นี้นะครับ พืชผักสวนครัวต่างๆเลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงไก่ ไก่ไข่ไก่พันธุ์ไข่ไก่พื้นเมือง เลี้ยงกบในบ่อดินและบ่อซีเมนต์นะครับ ซึ่งในชุมชนละแวกนี้ก็จะมี อาหาร กินกันเองในครัวเรือนนะครับโดยการเลี้ยงเองกินเองนะครับบ่ได้ซื้อ ซึ่งก็เป็นการประหยัดของคนในชุมชน ที่ได้มาศึกษาในบ้านหนังสือชุมชนแห่งนี้ครับผมนอกจากมีหนังสือแล้วนะครับมีผักต่างๆกับมี เลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงปลาในกระชังซึ่งอยู่ตรงนี้จะมีติด ลำห้วยนะครับหลังบ้านนี่เป็นห้วยลำเป้าเลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ห่าน อยู่ที่นี่ไข่เป็ดไข่ไก่ บริซื้อนะครับเลี้ยงกินเองหมด เลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์นี่ก็4 เดือน หลังจากกินในครัวเรือนแล้วแบ่งพี่แบ่งน้องแล้วก็ยังเหลือได้ขายนะครับ ขายแต่ละครั้งก็ได้เงินประมาณ 7,000 กว่าบาทถึง 8,000 นะครับ ถ้าบ่ได้กินในครัวเรือนก็ขายได้แต่ละครั้ง10,000 กว่าบาทนะครับ บ่อกบก็อยู่ด้านในนะครับ ข้อดีนะครับที่มีบ้านหนังสือชุมชนเนี่ย ก็ได้เครือข่ายภาคีเครือข่าย เยาวชน เด็กนักเรียนต่างๆ ที่ในวันหยุด เสาร์อาทิตย์ ซึ่งจะบ่ไปมั่วสุมที่อื่น จะมาจับกลุ่มกันทำการบ้านทำรายงานต่างๆค้นหาข้อมูลในตรงนี้นะครับ นอกจากเยาวชน ที่บ่ได้ไปมั่วสุมต่างๆเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้ว เครือข่าย ทั้ง10 หมู่บ้านในตำบลส้านก็เข้ามาเรียนรู้ได้ในที่นี้นะครับ แล้วก็มีเครือข่าย หมู่บ้านใกล้เคียงต่างตำบล ก็มาศึกษาดูงาน แล้วทางบ้านหนังสือชุมชนนี่ก็ได้มี MOU กับสถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์ทุ่งสีทองนะครับ เพิ่นจะส่งนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันในที่นี้ ในแต่ละเทอม ของนักศึกษา ราชภัฏ วิทยาเขตทุ่งสีทองนี่นะครับ จะมาศึกษาดูงานที่นี่มาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นอกเหนือจากเยาวชนในพื้นที่แล้วนะครับซึ่งก็ได้ประโยชน์ อย่างมาก แล้วทางบริษัท CPO หันความสำคัญก็ได้มาสนับสนุน ในเรื่องหนังสือเหมือนกันนะครับเรื่องเอกสารต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็คิดว่า ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับผม ครับ กระผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านที่ได้ผ่านมาทางตำบลส้าน ก็ขอเรียนเชิญแวะที่บ้านหนังสือชุมชนบ้านส้านเหนือ ตำบลส้าน สุดท้ายผมขอขอบคุณนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลส้าน กศน. อำเภอเวียงสา กศน. จังหวัดน่าน และส่วนราชการต่างๆ ที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะครับ ที่มาสนับสนุนบ้านหนังสือชุมชนแห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับผม